บริการของ Indetails นะคะ ก็ค่อนข้างประทับใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ รวมถึงเซลล์ที่มา present หน้างานก็เรียกว่าอธิบายจนกว่า ลูกค้าเนี่ยจะเข้าใจเลยนะคะ ทีมงานก็ตรงต่อเวลาเป็นระเบียบค่ะ แล้วก็รักษาความสะอาดดีมาก ส่วนตัวของกระจกกันเสียงอะค่ะ ก็ได้มีการ test หลังจากที่ติดตั้งให้ลูกค้าอย่างเราฟังเราก็รู้สึกอุ่นใจค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เสียงก็ค่อนข้างที่จะรบกวน แต่พอติดตั้งแล้วเนี่ยก็ ทำให้สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งทุบบ้านใหม่ ให้คะแนน10เต็ม10ค่ะ